บรมราชชนนีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอน้อมส่งพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไทยทั้งปวงสำนึกในมหากรุณาธิคุณ ก่อนทำการแสดงเต็มรูปแบบของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ขอความร่วมมือจากพี่น้องทุกท่านได้โปรดยืนขึ้นด้วยความสงบนิ่งครับ เพื่อที่จะไว้อาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอความร่วมมือจากพี่จากน้องยืนขึ้นด้วยความสงบนิ่งเด้อครับ แม่ฟ้า แม่ของข้า ลูกขอน้อมถวายความอาลัยพระชนนีใต้ร่มเงาพระบารมีอันเกินฟ้า คือมารดาแผ่นดินถิ่นสยาม ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้สง่า ศิลปะที่สืบสานศิลปธรรม ขอพระองค์ทรงภูมิอยู่สวงสวรรค์ ขอพระพันปีปกคลุมรัชสมัย ขอสถิตปกป้องปวงชนชาวไทย ขอสถิตอยู่กลางใจทางนิรันดร์
ที่ 14 ตุลา ดังฟ้าฟาด บรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จแม่ของพระสงฆ์ชนทั้งปวง น้ำตาร่วงอาบสองแก้มแสนเอ่ย เสด็จด่วนคืนเมืองฟ้า เนาสวรรค์ โทมนัสจาบันคร่ำครวญให้น้อมสำนึกพระเมตตาต่อชาวไทย พระเสด็จสู่สวรรคาลัย พระมาตายัง ขอเชิญทุกท่านนั่งลงเลยครับ พระพันปีราชินีแม่ไทยของเราหัวใจของลูกต้องเศร้า เงียบเหงาไปทั้งแดนดิน
กลางดึกสงัดเสียงพัดลมพลิ้วแววผ่านป่าดงดอนระสานเสียงสนั่นดังว่า อะไร
เหลือแม่แล้วดวงแก้วของชนชาวไทย
น้อมถวายอาลัยสุดหัวใจ แม่ไทยของลูก
โอ้ย ละแม่ จอมไทยเอ๋ย แม่เอ๋ยเจ้าขึ้นเมือสวรรค์ฟ้า พอบุญญาเจ้าได้บ่ ไปเคียงพออยู่ ไปเคียงพออยู่ วิมานแก้วแววมณีพุ่นเด้อ
โอ้ยน้องเห็นน้อยบาพายานคนละยานเยี่ยงยา เบิ่งน้อยมือแม่สาเบิ่งน้อยมือแม่สา ให้ไทยนี้องค์เจริญนั่นแล้ว
เอาผ้าแพรวาเช็ดหอยน้ำตาหัวใจไทย โลกผืนป่าไม้ น้อมอาลัยองค์พระมา ตราบนานเท่านานสถิตในใจของปวงประชา แม่ปลาฟ้า ของมวลเทวารักษาอยู่ ลงมาเชิญองค์แม่ฟ้า สู่สวรรค์
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข่าวนะครับที่การสาวน้อยลำเพลินโชว์ขอพระองค์ทรง ภูมิสวงสวรรค์ครับ พี่น้องชาวไทยครับเนื่องในจากสถานการณ์ที่ผ่านมาเหมือนกับที่ทุกคนได้ทราบข่าวกันนะครับกับสถานการณ์ชายแดนที่ตึงเครียดอยู่ในตอนนั้นเลยนะครับผม ในทางของพวกเราแล้วนะครับในทางของพวกเราที่การสาวน้อยลำเพลินโชว์ขอสดุดีทหารกล้าที่เสียสละเลือดเนื้อเป็นรั้วแนวกั้นของชาติยอมใช้ร่างกายตัวเองปกป้องแผ่นดินของไทยเหมือนกับในบทที่อย่างนี้แด่ทหารผู้กล้าที่ข้ารัก จงตระหนักไว้ว่าข้าเป็นห่วง ที่ท่านอยู่สู้ภัยได้ทั้งปวง โดยไม่ห่วงชีวิตคิดต้องผ่าน
นี่คือเสียงจากคนชายแดน มันทำไว้เจ็บปวดเหลือแสน สับสนไปหมดหน้ามืดลวงลาง เสียงผู้ใหญ่บ้านบอกให้เข้าบังเกอร์และข้ามเราดินปืนกลุ่มควันในหู นึกทั้งผู้ใหญ่และเด็กร้องไห้กลัวจนตัวสั่น พอไปถึงจุดที่พักพิง ตั้งสติได้ทุกอย่างคือเรื่องจริง จดจำฝังใจในทุกๆสิ่ง พวกมันช่างเลวระยำเลยจริงๆตอนที่ดูข่าวทาง สูญเสียในวันนั้นคุณยายกอดหลานไม่รู้เราจะเป็นเช่นไรถ้าตอนนั้นหนีไม่ทัน
ขอวิญญาณทหารกล้าที่ลาล่วง จงสู่สวงสวรรค์อันสุขสี จากผลกรรมทำไว้จงไปดี ตัวข้านี้ขอเชิดชูบุรุษชายกล้าของไทย พวกเราในนามสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ขอสดุดีวีรชนทหารกล้า ผู้ที่เสียสละชีพเพื่อปกป้องรักษาธิปไตยของไทย เพื่อคนไทย